รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดขอให้ทุกๆเช้านั้นเป็นวันเริ่มต้นที่ดีวันนี้ส่องธรรมมีอะไรที่จะนำเสนอตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญ ในพิธีเปิดงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก กิจกรรมเริ่มจากขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์จำลอง และผ้าห่มพระปฐมเจดีย์นำขบวนโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนต่างๆ ตามด้วยขบวนแห่จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดนครปฐมขบวนนางรำจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดนครปฐมกว่า 400 คน ขบวนแห่จากหน่วยงานราชการ ตลอดจนขบวนแห่จากบริษัทห้างร้าน องค์กรเอกชน เวียนตามถนนรอบนอกองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมงานและประชาชนในพื้นที่ได้ชมภาพความประทับใจ ความยิ่งใหญ่ของประเพณีอันสวยงามตระการตาของขบวนแห่ที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของชาวจังหวัดนครปฐมที่ได้พร้อมใจกันแสดงออกเพื่อน้อมบูชาองค์พระปฐมเจดีย์เมื่อขบวนแห่ครบหนึ่งรอบแล้วขบวนเข้าสู่มณฑลพิธีเตรียมพร้อมที่จะร่วมพิธีเปิดงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากนั้นเข้าสู่พิธีเปิดงานเมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานในพิธีเดินทางมาถึงเข้าสู่ที่นั่งอาสนะรับรองพระธรรมวชิรเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 รองเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารถวายเข็มเครื่องหมายและของที่ระลึกแด่ประธานในพิธี จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมจุดธูปเทียนบูชาท่านผู้ทำนุบำรุงองค์พระปฐมเจดีย์ในอดีต ประธานสงฆ์ให้ศีล สาธุชนสมาทานศีล จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมทอดผ้าไตร พระสงฆ์ดำรงสมณศักดิ์สดับปกรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมและผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมถวายผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์เสร็จแล้วเข้าสู่บริเวณสถานที่พิธีเปิด กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ประธานในพิธีกล่าวตอบ แล้วกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้าย สัญลักษณ์เปิดงาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมลั่นฆ้องให้สัญญาณเปิดงาน พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นประธานในพิธีจารึกชื่อผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์กราบนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์นมัสการบูชาพระบรมสารีริกธาตุและถวายระฆังบูชาพระบรมสารีริกธาตุเป็นอันเสร็จพิธี ต่อจากนั้นเป็นการแสดงรำบวงสรวงบูชาองค์พระปฐมเจดีย์จากคณะนางรำกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดนครปฐมกว่า 400 คน พร้อมใจกันรำถวายอย่างสวยสดงดงามนำโดยมิสแกรนด์นครปฐมนับเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของชาวจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง เสร็จแล้วเป็นพิธีมอบประกาศเกียรติคุณบัตรแก่ผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนและร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดงานในวันนี้ รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมที่เคารพอย่างยิ่ง ดิฉันนางสาวอโรชานันทมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาประชุมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความรู้สึกปิติยินดีในความเมตตาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ที่ได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้ เป็นเกียรติประวัติแก่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารและชาวจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เป็นงานประเพณีประจำปีของชาวจังหวัดนครปฐมที่มีมาแต่โบราณกาล การจัดงานนั้นถือเป็นแบบอย่างงานวัดประหยัดตามนโยบายของทางคณะสงฆ์มาโดยตลอด ตามที่พระเดชพระคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ได้วางรูปแบบงานไว้ สำหรับในปีพุทธศักราช 2567 การจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ก็ยึดนโยบายเดิม โดยเริ่มงานในวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 รวมงาน 9 วัน 9 คืน โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นรองประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ ดิฉันเป็นประธานจัดงานฝ่ายฆราวาส และมีพระเถรานุเถระวัดพระปฐมเจดีย์เป็นหัวหน้าแผนกการกุศล ร่วมรับผิดชอบดำเนินการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทางคณะสงฆ์ ส่วนราชการ พ่อค้า แม่ค้า และประชาชนเป็นอย่างดียิ่ง เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา จุดประสงค์ของการจัดงานโดยสังเขปดังนี้ จุดประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อให้ประชาชนได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ข้อ 2 เพื่อเป็นการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ข้อ 3 เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมบำเพ็ญกุศล ข้อ 4 เพื่อให้พ่อค้า แม่ค้า และเหล่าเกษตรกร ได้มีโอกาสนำสินค้าของแต่ละท้องถิ่นมาจำหน่ายเผยแพร่แก่ประชาชน ข้อ 5 เพื่อเป็นการรวบรวมจตุปัจจัยไว้บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ ข้อ 6 เพื่อเป็นการเผยแผ่บวรพุทธศาสนาให้สถิตมั่นสถาบรตลอดไป ข้อ 7 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและรำลึกถึงวันที่สมณทูตมีพระโสณเถระและพระอุตรเถระเป็นประธาน ผู้นำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ยังดินแดนสุวรรณภูมิ ได้เดินทางมาถึงภูมิภาคแถบนี้ ได้ประกาศพระพุทธศาสนาไว้เป็นมรดกสืบทอดมาถึงเราทั้งหลายในบัดนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบอาราธนาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้โปรดเป็นผู้แทนของวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร มอบของที่ระลึกแก่ประธานจัดงานฝ่ายฆราวาส ในอำเภอเมืองนครปฐม ประธานฝ่ายจัดริ้วขบวนแห่พิธีเปิดงาน และผู้กำกับการฝ่ายจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ประธานฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณงาน เป็นการอนุโมทนาแทนวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร และกล่าวเปิดงาน ประกอบพิธีเปิดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี 2567 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่การจัดงานสืบไป ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
เราทั้งหลายนั้นก็ปรารถนากันว่าอยากจะให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้นเป็นประเทศชาติบ้านเมืองที่สงบร่มเย็น สิ่งที่จะเป็นไปได้นั้นก็คือเราทุกคนต้องมีหลักธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อยู่ในเรือนใจตลอดเวลา เพื่อเป็นการประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นการสร้างคนดีให้มากขึ้นในสังคม ก็ขอฝากว่าเรามาจัดการกันทุกปี เรามีธรรมะ คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อยู่ในเรือนใจของเราได้แค่ไหน ก็ขอให้มากขึ้นมากขึ้นตามปีที่เราจัดใหม่ทุกปีทุกปี ปีนี้อาจจะมีเป็นแค่ 50% ปีหน้าเพิ่มเป็น 60% 70% จนขึ้นถึง 100% ก็จะถือว่าการทำงานนั้นเราได้ผล ไม่ต้องไปวัดผลที่อื่นวัดผลที่ตัวของเราเองทุกคนนี้ ถ้าเราทุกคนเป็นคนดีสังคมเราก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่าน ทั้งส่วนราชการก็ดีท่านสาธุชนทั้งหลายก็ดีท่านคณะกรรมการจัดงานก็ดีนั้น มีจิตใจ เป็นสุจริต เป็นจิตใจที่ประกอบด้วยคุณธรรมจริยธรรม มาร่วมกันจัดงานนี้ขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขออนุโมทนาสาธุการให้ทุกท่านนั้น จงถึงความเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ คิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกๆท่านเทอญ
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมประจำวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามท่านผู้ชมติดตามรับชมย้อนหลังของเรานะคะในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ด้วย พูดคุยติดต่อกันเข้ามานะคะ ในช่วงท้ายๆนะคะ รายการนั้นจะมีของรางวัลมอบให้ด้วยค่ะ วันนี้รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418